Mami, yo te he visto, tú llegas a la disco junto a ella.
Si lo pillo por la calle dice.
Ella le gusta la gasolina.
Si lo pillo por la calle dice. Si lo pillo por la disco dice. Si lo pillo por el
สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับแอดมินมังกรอีกแล้วนะครับ วันนี้แอดมินนะครับจะพามาชมนะครับรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับคันนี้เพิ่งลงจากเทรลเลอร์นะครับคันนี้เป็น Toyota Hilux Revo นะครับรถปี 2020 นะครับมาในโทนสีขาวมุกไมล์ 61,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในโซนด้านหน้าของตัวรถกันก่อนนะครับว่า สภาพจะใหม่แค่ไหนนะครับรถเพิ่งเข้าใหม่เลยนะครับรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ ลูกค้า คันนี้นะครับได้ไฟมาเป็นแบบหลอดไส้ไฮโดรเจนธรรมดาอยู่นะครับมีไฟเลี้ยวมาให้ภายในตัวโคมด้วยนะครับกระจังหน้าเป็นสีดำนะครับดุๆแบบนี้เลยนะครับตรงกลางมีโลโก้ของ Toyota เป็นโครเมียมมาให้นะครับคันนี้ ล้อแม็กสวยมากนะครับล้อแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะครับเป็นล้อแม็กสีดำนะครับขนาดขอบ 17 นิ้วนะครับสำหรับตัวล้อแม็กนะครับถัดขึ้นมากระจกมองข้างนะครับจะเป็นโครเมียมตัดกับสีดำนะครับมีไฟเลี้ยวปลายกระจกมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับด้านล่างมีบันไดนะครับมาให้นะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับเอาไว้เหยียบเวลาขึ้นรถนะครับ เปิดประตูออกมานะครับแล้วก็เหยียบขึ้น จับตรงนี้นะครับแล้วก็ขึ้นรถไป โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ ที่เปิดประตูนะครับเป็นโครเมียมมาให้นะครับแล้วก็ที่เปิดฝาถังน้ำมันอยู่ด้านซ้ายมือของตัวรถนะครับคันนี้เป็นตัวยกสูงนะครับหรือว่าเป็นตัว Prerunner นั่นเองนะครับ ในส่วนของไฟท้ายนะครับได้มาเป็นไฟ LED นะครับมีไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟถอยมาให้ภายในตัวโคมเลยนะครับตรงกลางมีไฟเบรกดวงที่3นะครับ ที่เปิดกระบะด้านท้ายนะครับ เปิดใช้งานได้ปกตินะครับแล้วก็เป็นตัวเคลือบโครเมียมมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับด้านหลังมีกันชนท้ายนะครับมาให้นะครับ สภาพนะครับถือว่า น้องๆมือหนึ่งเลยนะครับลูกค้าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้จมน้ำน้ำท่วมไม่เคยนะครับรถสภาพใหม่กิ๊กนะครับคันนี้ เอาไปล้างแล้วก็จอดขายได้เลยนะครับสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านในของตัวรถกันบ้างนะครับว่าสภาพจะใหม่แค่ไหนนะครับคันนี้นะครับลืมบอกไปนะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับเป็นเกียร์ออโต้ไม่ใช่เกียร์กระปุกนะครับ ในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังนะครับ ห้องโดยสารด้านหลังนะครับจะเป็นผ้ากำมะหยี่สีดำนะครับมีที่พักศีรษะมาให้3ที่นะครับแล้วก็ตรงกลางนะครับ ตรงกลางเบาะด้านหลังนะครับจะมี ที่พักแขนมาให้นะครับพร้อมกับช่องวางแก้วน้ำนะครับ2ช่องนะครับ ด้านหลัง ก็จะมีช่องใส่ของนะครับมาให้ด้วยนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็น ตัวห้อยถุงแกงนะครับมาให้นะครับมีมาให้ทั้งสองฝั่งเลย ประตูด้านนะครับ จะอยู่ในโทนสีดำนะครับแต่ว่าจะมีสีเงินตัดตรงนี้นะครับที่เปิดประตูเป็นโครเมียมนะครับมีที่พักแขนหุ้มด้วยหนังนะครับมีที่ลดกระจกให้นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับแล้วก็จะมีช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำลำโพง1ตัวนะครับ ตรงด้านหน้าของประตูตรงนี้นะครับจะมีที่จับมาให้ด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับห้องโดยสารด้านหลังนะครับมาดูประตูฝั่งคนขับกันบ้างนะครับที่พักแขน หุ้มด้วยผ้าสีดำนะครับมีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำมีลำโพงนะครับมีที่ลดกระจกทั้ง4บานเลยนะครับมีที่ล็อกประตูที่ล็อกกระจกนะครับแล้วก็มีที่ปรับกระจกมองข้างแบบไฟฟ้ามาให้ด้วยนะครับมีที่พับกระจก มาให้เรียบร้อยนะครับ ตัวพับกระจกก็ใช้งานได้ปกตินะครับลูกค้า very good ถัดเข้ามาด้านในกันบ้าง ด้านในตรงนี้นะครับจะมีช่องวางแก้วน้ำซ่อนอยู่นะครับ เพียงแค่เราดันเข้าไปนะครับมันก็จะเด้งออกมาให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ ด้านบนก็จะมีช่อง A นะครับมาให้1ช่องอันนี้เป็นช่องไล่ฝ้านะครับตรงนี้ก็จะตัดด้วยสีเงินนะครับลูกค้า พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับพวงมาลัย multifunction มี เพิ่มเสียงลดเสียงเครื่องเล่นเสียงนะครับรับสายวางสายโทรศัพท์ได้สั่งการด้วยเสียงได้นะครับตรงกลางนะครับจะมีโลโก้ของ Toyota มาให้ด้วยนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นปุ่มปรับตรงหน้าปัดตรงนี้นะครับเราสามารถปรับได้นะครับ สามารถเลื่อนได้เลย เราอยากดูค่าสถานะต่างๆของตัวรถนะครับเราสามารถเลื่อนได้ เลื่อนขึ้นลงได้ปกตินะครับ อย่างที่บอกไปนะครับคันนี้รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ เลขไมล์เพียง 61,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ หน้าปัดนะครับจะดีไซน์ออกแบบมาให้เป็นวงกลมนะครับตรงกลางจะมีหน้าจอดิจิตอลนะครับบอกค่าสถานะของตัวรถด้วยนะครับวงกลมซ้ายมือนะครับจะเป็นตัววัดรอบเครื่องนะครับแล้วก็ตัววัดอุณหภูมิของเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ขวามือจะเป็นความเร็วของตัวรถนะครับแล้วก็ปริมาณน้ำมันตรงกลางจะมีหน้าจอดิจิตอลนะครับบอกเกียร์ที่เราเข้าอยู่ณตอนนี้นะครับแล้วก็ ค่าสถานะของตัวรถต่างๆนะครับมีบอกนะครับตรงหน้าปัดตรงนี้นะครับ มาดูกันที่คอนโซลตรงกลางบ้างนะครับคอนโซลตรงกลางจะมีปุ่มเปิดไฟฉุกเฉินนะครับและมีนาฬิกาบอกเวลานะครับสองฝั่งนี้นะครับมันก็จะเป็นตัวเปิดปิดแอร์นะครับเวลาเราปิดนะครับมันก็แอร์ด้านข้างนะครับก็จะแรงขึ้นนะครับเวลาเราเปิดนะครับแอร์ก็ออกปกตินะครับลูกค้าด้านล่างจะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้เชื่อมต่อ USB ได้นะครับแล้วก็ฟังวิทยุ FM AM ได้ปกติเลยนะครับลูกค้า ตรงหน้าจอนะครับทัชสกรีนได้นะครับ สมมติ ตัวนี้ ตรงนี้ก็จะมีปุ่มตั้งค่า ต่างๆนะครับ ก็จะมีระบบนะครับ Audio นะครับ การแสดงผลนะครับบลูทูธนะครับ เราสามารถตั้งค่าได้เลยนะครับ ใส่รหัสบลูทูธก็ได้นะครับ ด้านข้างนะครับก็จะมีปุ่มต่างๆมาให้นะครับ อันนี้ปุ่ม Home นะครับ ปุ่ม Volume นะครับ เปิดปิดเครื่องเสียงนะครับ อันนี้จะเป็นปุ่มย้อนกลับนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีช่องเสียบ USB มาให้ 1 ช่องนะครับ มาต่อกันที่ด้านล่างนะครับ ด้านล่างเป็นระบบแอร์นะครับ ปรับทิศทางของตัวแอร์ได้นะครับ ปรับความแรงของพัดลมได้ 4 ระดับนะครับ แล้วก็ปรับอุณหภูมิของตัวแอร์ได้นะครับ ลูกค้าด้านล่างก็จะมีช่องวางของมาให้นะครับ วางพวกโทรศัพท์มือถือกระเป๋าเงินได้นะครับ แล้วก็จะมีช่องเสียบชาร์จไฟนะครับ ตรงนี้มีมาให้ 2 ช่องเลยนะครับ ช่องวางแก้วน้ำ2ช่องนะครับ มาดูกันที่เกียร์กันนะครับ อย่างที่บอกไปเป็นเกียร์ อัตโนมัตินะครับ เป็นเกียร์แบบขั้นบันไดนะครับ ตรงขวามือนะครับก็จะมีตัว อักษรบอกตัวเกียร์นะครับ คันนี้สามารถปรับเป็นเกียร์ manual ได้ด้วยนะครับ เรามาเข้าตรง D นะครับ แล้วก็ผลักมาด้านขวามือนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ หรือว่าเกียร์ manual นะครับ อันนี้ มีถึง 6 speed เลยนะครับ ลูกค้าจะอยู่ตรงนี้นะครับ มีถึง 6 speed เลยนะครับ โอเค ด้านข้างตรงนี้นะครับ ก็จะมี Eco Mode นะครับ มี Power Mode มาให้เรียบร้อยนะครับ เบรกมือ ใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวเบรกมือยังล็อกล้อได้ปกติดีนะครับ ลูกค้าที่พักแขนมีมาให้นะครับ จะหุ้มด้วยผ้าสีดำนะครับ สามารถเปิดออกมาเป็นช่องเก็บของได้ด้วยนะครับ แล้วก็ด้านบนตรงนี้นะครับ จะมีไฟส่องสว่างนะครับ มาให้ 2 หลอดนะครับ เราสามารถเลือกปิดได้นะครับ อันนี้แอดมินกดเปิดไว้อยู่นะครับ เราสามารถเลือกปิดเปิดได้นะครับ แล้วก็จะมีช่องเก็บแว่นนะครับ มาให้ 1 ช่อง ตรงนี้ก็จะมีที่กันแดดนะครับ มาให้ฝั่งข้างคนขับ มีกระจก ติดมาให้ด้วยนะครับ อ่ะแล้วก็ตรงนี้นะครับมียันมาให้ด้วยนะครับ ซื้อรถแถมยันกันไปเลยทีเดียว ด้านบนตรงนี้ตรงกลางก็จะมีไฟ ส่องสว่างมาให้ด้วยนะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับกระบะเกียร์ออโต้นะครับคันนี้นะครับเพิ่งเข้านะครับ Toyota Hilux Revo เป็นตัว Prerunner ปี 2020 นะครับขับเพียง 61,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นต่างๆ ได้นะครับ ตอนนี้นะครับมีโปรจองเพียง 1,000 บาทนะครับ รับส่วนลดสูงสุด 30,000 บาทนะครับ แล้วก็การโอนเงินจองนะครับ ต้องโอนมาในชื่อบริษัทเท่านั้นนะครับ หากโอนมาในชื่อ คนอื่นนะครับ หรือว่าไม่ใช่ชื่อบริษัทนะครับ ทางประเสริฐผลของเรานะครับ ไม่รับผิดชอบใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ ขอฝากเอาไว้ด้วยนะครับ รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ไม่แท้ทุกคันไม่มีกอนะครับ ต้องมาที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครได้เลยนะครับสำหรับวันนี้แอดมินมังกรขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ